ดูเถียงให้พี่บ๊อบ
ตรงไหน
ดู ดู
ไหม
ดู
เมื่อกี้เขาดื้อดื้อดื้อ
โอ้ยหนูไม่ได้ดื้อพี่บ๊อบ
ได้ยา
โอ้ย
ยาเอ้ย
หนูไม่ได้ดื้อเลยพี่บ๊อบ
น่า
หนูไม่ได้ดื้อ
จะเล่นยา ยา ยา
โอ้ยหนูไม่ได้ดื้อเลย
เอ้าฉันไม่ได้ดื้อ
ดูดูโอ้ย
ไม่ได้ดื้อก็เป็นนักเตี้ย
ดู อุ้ยอุ้ยฟาดงวงฟาดงา
เป็นนักเตี้ย ยาเฮ้ยไม่ได้เห็นอย่างผิดเลยแม่
โอ
ค้นบ่ดื้อเขาบ่เป็นจังสี่เด้อ คนดื้อเขานั่งอยู่ซื่อๆ
โอ้ยหนูขอโทษพี่บ๊อบ
ขึ้นต้นไม้ แบบนั้นคนบ่ดื้อเขาเป็นจังซี่
โอ้ย ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
โอ้ย โอ้ยเลย กิน กิน โอ้ยเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย โอ้ยเลย
โอ้ย เอาเอา
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
อะดึงดึงดึงอะดึงดึงดึง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
<laughs>
จับได้จับไปได้ จับบ่ได้ จับบ่ได้
สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องจุ้ยนะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ ดู
โอ้ย
เล่นวิ่งไล่จับกับพี่บ๊อบ จับพี่บ๊อบไม่ได้ดู โมโห อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ไปโค้ง
ดูดู อุ๊ย
ไปได้
อุ๊ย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  อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยจับพี่บ๊อบไม่ได้วะลูก อุ๊ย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 มีเด็กเด็กอ้วนโมโห เด็กอ้วนโมโห พี่บ๊อบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่บ๊อบมาให้หนูจับซะดีๆอะเทให้น้องอะเทให้น้อง เอาเอา
ไอ้
อาเทเลย โอ้ยพี่บ๊อบถึงกับต้องเทก่อนนะคะแม่แม่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยมีเด็กโมโหอุ้ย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 อ้าวไปไหนละ เอา เอาเอา อุ้ยวิ่งจับพี่บ๊อบไม่ได้ เอาเอา อุ้ยอุ้ย
สมบูรณ์แบบ
อุ้ยอุ้ย
ตูเป็นนักวิ่งระดับโลก
นักวิ่งวันนี้ โอ้ยนักวิ่งระดับโลกวันนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้อุ้ย
ฮะ ยังไงก็ดื้อเนี่ยฮะ ยังไง
ใครดื้อไหนใครดื้อ โอ้ยพี่บ๊อบถือไม้เรียวแล้วนะ โอ้ยหนูไม่ได้ดื้อพี่บ๊อบ
อาม
หนูไม่ได้ดื้อ
อามเนี่ยอาม
โอ้ย ดูดูโอ้ยดูเด็กอ้วน
อาม
ไล่จับพี่บ๊อบไม่ได้ดู
ก่อนแล้ว
โอ้อะคุยกับน้องหน่อย
เดี๋ยวบอเดี๋ยวไปซื้อนมให้กิน เดี๋ยวบอ
อุ้ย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  ดูดู
เดี๋ยว
โอ้ยพี่บ๊อบมานี่แล้วไม่เล่นกับคนดื้อแล้ว คนขี้โมโห ไม่เล่นกับคนขี้โมโหแล้ว พี่บ๊อบไม่เล่นด้วยแล้วป้าพี่บ๊อบ เนาะ เด็กอ้วนขี้โมโห
ก็ดื้อแต่ฮะ บ่ได้ยักกันดื้อ
ดูดู ดูค่ะแม่แม่
น้องเศร้าหักแล้วเด้
พี่บ๊อบไม่รักแล้วนะ
น้องเศร้าเล่นน้ำแล้วมันดื้อนี่
เนาะ
น้องเศร้าเล่นน้ำแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูบ่นดูเถียง ดูเถียงให้พี่บ๊อบ
จังได้ดื้อไหม
ดู ดู ดู
เมื่อกี้ก็ดื้อดื้อดื้อ
โอ้ยหนูไม่ได้ดื้อพี่บ๊อบ
ได้ยา
โอ้ย
ยาเอ้ย
หนูไม่ได้ดื้อเลยพี่บ๊อบหนูไม่ได้ดื้อ
แม่ อย่าเล่นอย่า อย่า
<laughs>
อย่า
โอ้ยหนูไม่ได้ดื้อเลย
เอาฉันไม่ได้ดื้อ
ดูดูโอ้ย
ไม่ได้ดื้อก็เป็นนักเสีย
ดูอุ้ยอุ้ยฟาดงวงฟาดงา
คนคนบ่ดื้อเป็นนักเสีย อย่าเฮ้ยไม่ได้เห็นยังผิดเลยแม่
โอ้ยพี่บ๊อบ หนูไม่โอ้ยพี่บ๊อบ หนูไม่ได้ดื้อนะพี่บ๊อบ
คนบ่ดูเขาอยู่ซื่อๆเด้มันเหมือนจูเด้
เนาะ พี่บ๊อบดู โอ้ย ดูใครแม่ดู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 
น้องเศร้าเล่นน้ำเนี้ยเห็นน้องน้องแนม น้องบอกว่าเอ๊ะ ตูเป็นหยัง
ดูดู
ไปต่อยังไม่ได้
อุ้ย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 
บอกแล้วห้ามเด้อกะเด้อ ได้ก็ดื้อเลย
โอ้ยดูเถียงพี่บ๊อบ
ถูกเลยนะ
ดู
ดื้อ
ดูเถียงพี่บ๊อบใหญ่เลย
ดื้อ
โอ้ย ไล่จับพี่บ๊อบไม่ได้แล้วโมโหหงุดหงิดค่ะแม่แม่
เมื่อหูแล้วลอยจับเขาบ่ได้
ดู โอ้ยพี่บ๊อบไม่ให้หนูจับน่ะ หนูไม่ได้ดื้อดูเถียงสุดฤทธิ์เลย
คนบ่ดื้อเป็นหยังก็เป็นนอนนี่ฮะ
เถียงสุดฤทธิ์ค่ะแม่แม่
นะนะ
อุ้ยอุ้ย โมโหแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ดูดูค่ะดู โมโหแต่ว่าทำอะไรไม่ได้
เมื่อกี้ก็แล่นไปหาแม่พี่
โมโหแต่ว่าทำอะไรพี่บ๊อบไม่ได้ดู เถียงสุดใจดูค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยชักดิ้นชักงอแล้วเอาเอา
โอ้ย
เอา เอา ชักดิ้นชักงอละ
หันคนบ่ดื้อเขาบ่เป็นจังสี่เด้อคนดื้อเขานั่งอยู่ตึงๆคือต้นไม้
โอ้ยหนูขอโทษพี่บ๊อบ
นั่นนั่นคนบ่ดื้อเขาเป็นจังซี่
โอ้ย อุ้ยดู
ตีนะตีนะ
ดูค่ะแม่ดูดูดู
ตีนะ
อุ้ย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 
เป็นหยังคือเป็นจังซี่
ดูหงุดหงิดชักดิ้นชักงอให้พี่บ๊อบ
โอ้ย
พี่บ๊อบถือไม้เรียวใหญ่ด้วยเนี่ย
ไงเลย
โอ้ยเด็กอ้วนขี้โวยวายดู
นะนะนะ
ทายาทพี่ปุ๊กลุกวันนี้ฮะ ทายาทพี่ปุ๊กลุกเหรอ
นี่เด็กอ้วน
ดูจะไปหาน้องละ
น้องซอยยังไม่ได้หรอก น้องซอยไม่ได้
<laughs> น้องช่วยไม่ได้
น้องไม่แต่แลนหนี
โอ้ยดูค่ะวิ่งไปหาแม่ละ
น้องฝาก
ดูพี่บ๊อบบอกว่าให้โอกาสรอบนึงห้ามดื้อ
ให้โอกาส
โอ้ยดู
นอน
สงบสติอารมณ์ได้แล้วยัง
อ่ะ
ฮะเด็กอ้วนขี้โมโหเนี่ย
เด็ก
เอาเอาดูพี่บ๊อบดูพี่บ๊อบ ดูทำดูทำ
เป็นเด็กดื้อเด็กดื้อ
<laughs> โอ้ย ป้าพี่บ๊อบมาลงมานี่แล้วพี่บ๊อบ
โอ้ย มาเนี่ย
ดูพ่อจ๋ามาแล้ว
ยังจิตใจเขาบ่
พี่บ๊อบมานั่งมานั่งบนอยู่ตรงนี้ดีกว่า
เป็นหยังคือดื้อเป็นหยังคือดื้อ
ลงมาแล้วเด็กอ้วนแล้ว เห็นพ่อจ๋านะคะแม่ไปละ เดินมาแล้วก็เดินไปอ่ะเห็นพ่อจ๋า พ่อจ๋า มาดูนี่ก่อนมาดูหงุดหงิด มานี่ก่อน เนี่ยเมื่อกี้รังแกพี่บ๊อบ ดูไปฟ้องพ่อจ๋าค่ะ
ว้าว
ไปฟ้องพ่อจ๋า
เออเดี๋ยว
ไปฟ้องพ่อจ๋าเหรอ ฮะ
เจ็บบ่
เสแสร้งอีกแล้วพ่อจ๋า
โอ
เมื่อ้กี้ยังเมื่อกี้ยังวิ่งไล่จับพี่บ๊อบโมโหอยู่
ย
โอ
หนูเจ็บ้
เปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
หนูเจ็บโอ้น้ำตาล
โอ้
พี่แกล้งบอกพี่บ๊อบแกล้ง
ใครแกล้งใครกันแน่เนี่ย
อืม
จูดื้อ
โอ้จูเดอร์เดี๋ยวพี่บ๊อบเด้อ
โอ้
อย่า
เมื่อกี้อีกคนเนาะพี่บ๊อบใช่ไหม
ฮะ บอกพ่อเบิ้งบอกพ่อเบิ้งผู้ใดตี
ดูดูทำหน้าเศร้าเล่าความเท็จดู
หืม อย่าเด้ออย่าตีน้องเด้อ
ดู เมื่อกี้ยังโมโหให้พี่บ๊อบอยู่ใช่ไหมพี่บ๊อบ
โอ
ไอ้
ย
โอ้ยดู
โอ้ ย จูรักพี่บ๊อบจะตายนะจูจะไปตีพี่บ๊อบทำไม
เมื่อกี้ไล่จับพี่บ๊อบไม่ได้แล้วก็หงุดหงิด
โอ้ยโอ้
ดูเขาตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จดูดู
โอ้ย
ว่าจ๋าพี่บ๊อบแกล้งหนู
เขาแกล้งหนูตรงไหน โอ้ยอะไรก็ไม่รู้
ดูดูทำหน้าทำตาหน้าสงสารอีกละ ดูใครแม่ดู
มีอะไรเด้อหมีอุ้ยหมี
เรื่องทำหน้าเศร้านี้ไว้ใจเลยแสดงเก่ง
โอ้ย
แสดงเก่ง
ไหนพี่บ๊อบแกล้งหนูตรงไหนไล่จับพี่บ๊อบไม่ได้
ไหนพี่บ๊อบแกล้งตรงไหน
ไหน ไปหนูหนูวิ่งให้พี่บ๊อบไล่จับไป หนูวิ่งให้พี่บ๊อบไล่จับโอ้
เมื่อกี้ยังฟุตฟิตฟุตฟิตให้พี่บ๊อบอยู่
หมีเอ้ย
ที่เวลาพ่อจ๋ามาแล้วแบบ ทำหน้าเศร้าทำแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น
มันบ่ได้ได้หมีเอ้ย้
โอ ยโอ้ย
โอ้ย
ดูดูพี่บ๊อบแกล้งหนูนะพ่อจ๋า
เราแกล้งอ่ะ
พี่บ๊อบแกล้ง
แกล้งหนูตรงไหนคะ
ใครแกล้งไม่ได้ดูแกล้งเฮ้า
หนู <laughs>
โอ้ย
ใคร
ไม่ได้จู
ใครกันแน่แกล้ง
ดูดูขี้ฟ้อง
ยังอ่ะ
ดูขี้ฟ้องอ่างามหัวพ่อจ๋าก่อน
โอ้ หมีเอ้ย
กำหัวพ่อจ๋าแล้ว
โอ้ย
จูเค็มไหมลูก
โอ้ยอย่าว่าคิมสิเนาะพ่อสาหัวทุกวันเนาะ
<laughs>
หน้ากอเด้ก็กอคนเดียว
หัวพ่อดู กระเซาะกระเซิงมาแบกข้าวโพดมา
โอ้ย
เมื่อกี้ยังมีอารมณ์โมโหนะพ่อจ๋าเมื่อกี้นั่น
อืม
โอ้พ่อจ๋ามาตีหน้าเศร้าเลย
โอ
เหมือน้แบบเหมือนเป็นคนถูกกระทำอ่ะ
ย
ขี้ดื้อโอ้ยเมื่อกี้ยังวิ่งไล่หนูงับหัวพี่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 บ๊อบอีกละ
โอ้ย
เอ้ย หนูไม่ได้ดื้อนะพ่อจ๋า พี่บ๊อบชอบแกล้งเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดูดู
ไป
ไหนไหนโอ้ย
เดี๋ยวพ่อไปแบกกระโปรงกันเด้อหมี
วังหันเลนเป็นตุเป็นตะ
ไปเลย
ไปพ่อไปก่อน
โอ้ยจะไปไหน
ไป
จะทิ้งพี่บ๊อบเลยดูอ่ะพี่บ๊อบ พี่บ๊อบ
เอาเริ่มดึงเลยอ้าว
ไปละไปแล้วค่ะแม่แม่
ไป เป๊ะมาเป๊ะ
ไปกับพ่อจ๋าแล้ว
ไปแบกงาบ่ฮะ
ไปแล้วโอ้ยฟ้องเสร็จไปแล้ว <laughs> โอ้ยเหลือแต่พี่บ๊อบอ่ะพี่บ๊อบ ชมคลิปน่ารักน่ารักแล้วว่ายังไง
ชมคลิปน่ารักแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยของครับ
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ
ต่อไปนะคะ ของครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs> มอมแมมหมดเลย
ครับ